สงครามนโปเลียนนะครับครอบครัว Rothschild กำไรมากขึ้นจากการลงทุนเพียงแค่ สองหมื่น ปอนด์ พอผ่านไป สิบเจ็ด ปีในความขัดแย้งในยุโรปที่เกิดสงครามเขาร่ำรวยขึ้นมาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์กำไรเป็นกี่หมื่นเท่า แล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาควบคุมระบบการเงินโลกทั้งหมดเลยด้วยการสร้าง ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank ขึ้นมา อย่างกรณีที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในที่สุดฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาประเทศตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งให้ ไอ เอ็ม เอฟ มาเขียนกฎหมายใหม่ให้กับฝรั่งเศส เพราะเราถูกสะกดจิตจากข่าวไง
ค่ะ เราก็จะมีความกลัวอยู่เสมอ
โลกจะขับดันด้วยความหวังและความกลัวดังนั้นเราก็ต้องบริหารความหวังและความกลัวยังไง
ค่ะ โอเค เราจะรอดได้ยังไง จากสิ่งที่อาจจะเป็นความเลวร้ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเราจะคว้าโอกาสจากมันได้ยังไง
เรา เราไม่มองว่ารอดนะคุณกีตาร์ เราต้องมองว่าเราจะเอาชนะในเกมนี้ยังไง แล้วรอบแบบนี้คุณกีตาร์ร้อยปีมีหนหนึ่ง
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ดังนั้นคือมันมีระบบเศรษฐกิจระบบการค้า ระบบเงินหมุนเวียนอยู่เบื้องหลังทุกๆสงครามมีต้นทุน
หมุนเวียนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ทุกคน
และทุกๆสงครามมีกำไร
มีกำไรแล้วกำไรมากด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่น สงครามนโปเลียนนะครับครอบครัว Rothschild กำไรมากขึ้นจากการลงทุนเพียงแค่ สองหมื่นปอนด์ นะครับเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะลงทุนครั้งแรกเนี่ย สองหมื่น ปอนด์ พอผ่านไป สิบเจ็ด ปีในความขัดแย้งในยุโรปที่เกิดสงครามเขาร่ำรวยขึ้นมาที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ กำไรกำไรเป็นกี่หมื่นเท่า แล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาควบคุมระบบการเงินโลกทั้งหมดเลยด้วยการสร้าง ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank ขึ้นมา อย่างกรณีที่เราคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าในที่สุดฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาประเทศตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งให้ ไอ เอ็ม เอฟ มาเขียนกฎหมายใหม่ให้กับฝรั่งเศส ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้าจากนี้
ค่ะ ดังนั้นคือมันจะเกิดขึ้นเมื่อ มีการ รีเซ็ต มันจะต้องมีการรื้อล้างสร้างใหม่แล้วก็คือสร้างระบบความมั่งคั่งใหม่
การ สร้างใหม่
สร้างระบบนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่
ใช่
วิถีใหม่ แล้วก็ระเบียบใหม่ของโลก
แล้วผมก็จะบอกทุกท่านด้วยนะครับว่า ถ้าเราเข้าใจคำว่าวิกฤตคือโอกาสผมจะถามว่าวิกฤตคืออะไร และโอกาสคืออะไร เมื่อสักครู่เนี่ยบอกไปว่าในวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย พวกอีลิทที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย โตขึ้นเป็น ห้าหมื่น เท่า แล้วทุกๆร้อยปีอ่ะเขาโตขึ้นแบบเนี้ย คำถามทำไมเราไม่เรียนรู้ว่าวิกฤตครั้งนี้คืออะไร แล้วโอกาสอยู่ตรงไหนแล้วเราคิดแบบที่กลุ่ม elite เขาคิดอะที่ทุกคนจะมา วิพากษ์วิจารณ์ผมว่าเป็น conspiracy เนี่ย แต่คุณกีตาร์จะเห็นใช่ไหมว่าสองปีที่คุยกันบริษัทที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ใช่โตแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันโต ห้าหก เท่าตลอดเวลา เพราะเราเข้าใจว่าวิกฤตมันคืออะไรแล้วมันก็คือกำลังจะไปสู่โลกไหน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะโตแบบเป็นร้อยเป็นเป็นหลายร้อยเท่าเนี่ยมันอยู่ในช่วงสิบปีตรงนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณบอกเอ้ยน่ากลัวเราเก็บเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินไว้อะแล้วถ้า inflation มันขึ้นปุ๊บเงินคุณเสื่อมทันทีเลยนะ นี่ก็ยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้ในเวลานี้คือเรียนรู้ว่าวิกฤตมันคืออะไรแล้วเราจะใช้โอกาสจากตรงไหน
ค่ะ
แล้วรอบแบบนี้คุณกีตาร์ร้อยปีมีหนหนึ่ง
ดังนั้นคือถ้าบอกว่านี่คือวิกฤตครั้งรุนแรงของโลกมากกว่าร้อยปีมันก็คือโอกาสใหญ่รอบร้อยปี
รอบร้อยปีเหมือนกัน
ดังนั้นคือสำคัญมากค่ะอาจารย์ที่เราจะต้องเข้าใจวิกฤตนะคะเราไม่ได้มาพูดให้ทุกคนมีแต่มุมมองของความกลัวแล้วก็ความหวาดหวั่นนะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าคือถ้าเรารู้ว่าระบบเป็นยังไง
เป็นยังไง
วิกฤตเป็นยังไงแล้วเราก็ศึกษามันและเราก็มองว่าโอเคเราจะรอดได้ยังไงจากสิ่งที่อาจจะเป็นความเลวร้ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเราจะคว้าโอกาสจากมันได้ยังไง
เรา เราไม่มองว่ารอดนะคุณกีตาร์ เราต้องมองว่าเราจะเอาชนะในเกมนี้ยังไง ทั้งหมดมันคือเกม เราเราเราต้องคิดแบบผมผมในคนรวยในโลกจะมีสองแบบ แบบแบบที่เศรษฐีเมืองไทยอะไรเนี้ยเขาจะเรียกเป็น
ค่ะ
ultra wealth แต่คนที่ควบคุมโลกเนี่ยเขาเรียกพวก elite พวก elite เนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าเขากำลังคิดอะไร ทำไมทำไมเจมี่เดมอนมาพูดแบบว่าก็เห็นแมงสาบตัวหนึ่งแสดงว่ามีหลายตัวแล้วทุกคนพูดถึงเป็นเดือนเลย
ค่ะ
เพราะนี่ไงคือคนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม elite แล้วเขาสามารถที่จะบอกว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแบบมีนัยยะขึ้นมาแล้วโลกทั้งโลกก็ต้องฟังที่เวลาคนแบบนี้พูดเนี่ย
อีลิทที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยหมายถึง กลุ่มตระกูลคนที่เป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งมี
กลุ่มเครือข่าย ใช่
power เป็น super power ของโลก
เป็น superpower ของโลกแล้วเราเรียนรู้ว่าเขาคิดอะไรแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับเหมือนกับตอนนี้ในฝรั่งเศสกำลังโจมตี เอมานูเอลมาครองว่าทำเศรษฐกิจล่ม
ค่ะ
เพราะว่าให้ประโยชน์กับ Rothschild เพราะว่าเพราะว่า มาครองคือคนของ Rothschild Bank ที่เข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราเราต้องเข้าใจว่าในวิกฤตตรงนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมันมีอะไรเกิดขึ้นคุณกีตาร์ทำข่าวตอนที่ประเทศกรีซเนี่ย จำอารมณ์ตัวเองตอนนั้นได้ไหมครับ
ช่วงที่เป็นเรื่องวิกฤตหนี้ยูโรโซนประเทศกรีซจะล่มสลาย
ในกรีซ ปีนี้กรีซให้ผลตอบแทน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้น
คนละภาพกับวันนั้นเลยนะคะหนังคนละม้วนเลยนะคะ
ใช
วันนั้นคือ่เราคิดว่ากรีซจะโดนเตะออกจากยูโรโซนแล้วก็จะล่มสลาย
เพราะเราถูกสะกดจิตจากข่าวไง
ค่ะเราก็จะมีความกลัวอยู่เสมอ
เราเรา
มีความไม่มั่นใจแล้วก็มีความหวาดผวากับสิ่งที่จะเป็นเหมือนกับวิกฤตอยู่เสมอ
โลกจะขับดันด้วยความหวังและความกลัวดังนั้นเราก็ต้องบริหารความหวังและความกลัวยังไงแต่ถ้าเราอยู่เหนือความหวังและความกลัวเนี่ยเราเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อขบวนการมันเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วมันก็เกิด repeat repeat ซ้ำแล้วซ้ำอีกทำไมเราไม่ลงตรงนั้น เมื่อกี้ผมพูดถึงตลาดหุ้นกรีซใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าวันนั้นคุณกีตาร์ซื้อบอนด์ของกรีซเนี่ยราคาหนึ่งร้อยขายห้ายูโร
ค่ะ
กำไรยี่สิบเท่าทันทีเลย
แต่แน่นอนว่าวันนั้นคงไม่มีใครกล้าค่ะอาจารย์
มีครับ คนที่รู้ระบบเนี่ย เหมือนวิกฤตที่ศรีลังกา ลูกศิษย์ผมอาจารย์หาซื้อบอนด์ศรีลังกาที่ไหนดี
นั่นคือวิกฤตคือโอกาสอย่างแท้จริง
ใช่แล้วศรีลังกาก็จบแล้วไงบอนด์ก็กลับมาราคาร้อยหนึ่งเหมือนเดิมจากที่เกิด
ค่ะ
default
ค่ะดังนั้นวิกฤตมันจะไม่ได้เกิดตลอดไปและความรุ่งโรจน์มันก็จะไม่เกิดตลอดไปมันจะขึ้นลง
ใช่
rise and fall เป็นวัฏจักร
ใช่ ใช่ครับดังนั้นเราเราจะต้องเห็นแบบที่บริษัท East India Company Dutch East India Company เขียนไว้ก็คือสงครามคือการค้าและการค้าคือสงคราม
มันฟังดูเจ็บปวดแต่ว่าก็เป็นเรื่องจริงของโลกที่เราจะต้องเรียนรู้และคือถ้าถอดออกมาเป็นสิ่งที่เป็นการมองโอกาสนะคะแบบที่อาจารย์เห็นว่า
มันเป็นเรื่องที่ ใช่
superpower ของโลกเขาคิดอะไรและเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นวิกฤตสงครามความขัดแย้งแล้วก็ความปั่นป่วนอย่างรุนแรงรอบร้อยปีเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ในสินทรัพย์อะไรเหรอคะอาจารย์
ทุกอย่างเลยฮะ และไฮไลท์ที่อยู่มากที่สุดณขนาดนี้เลยคือตลาดบอนด์
ตลาดบอลที่อาจารย์บอกว่าเกิดบอล superpower จะเกิดซูเปอร์โนวาจะเป็นต้นเหตุของ crisis
ใช่ ตลาดบอนด์ทั้งโลกเนี่ยที่มีอยู่สามล้านล้าน สามร้อยล้านล้านเหรียญเนี่ยคือโอกาสครั้งใหญ่
ค่ะ
ตลาดทองคำคริปโตผมยังยังห้าสิบห้าสิบยังไม่กล้ายังไม่กล้าคุย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดหุ้น
ตั้งต้นที่ตลาดบอลก่อน อาจารย์หมายถึงบอลของอเมริกาหรือว่าบอลของที่ไหนคะคือเราต้องอยู่กับบอลประเทศที่ safe หรือว่าเราควรจะเลือกยังไงคะ
ประเทศที่เลวร้ายที่สุด สองพันแปด วิกฤตอะไรฮะ
ซับไพรม์
แฮมเบอร์เกอร์ซับไพรม์
ค่ะ
มีการเทขาย สินทรัพย์ มากตอนนั้นโลกจะล่มสลาย
ค่ะ
แต่สตีเฟน ชวัสแมนน่ะเจ้าของอ่า อ่าตัวของ Blackstone นะฮะ
ค่ะ
ซื้อบ้านในอเมริกา สี่แสน หลัง ภายในเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ กว้านซื้อทุกสัญญาโดยไม่ได้ดูบ้านเลยออก
ค่ะ
private credit มาแล้วก็เข้ามาซื้อบ้าน เพราะตอนนั้นราคาบ้านมันลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ้านในอเมริกาถ้าไม่ใช่วิกฤตขนาดนี้เนี่ยราคาบ้านมันจะไม่ลงขนาดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันลงจนไม่มีความเสี่ยงเหลืออยู่แล้ว แล้วบางวันเนี่ย Blackstone ขายบ้านได้วันละหมื่นหนึ่งหมื่นหลังอะคุณกิต
ค่ะ
ต้องจ้าง outsource มาเพื่อทำการโอนบ้านในราคาที่ขึ้นมาจาก สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ
นั่นคือคว้าโอกาสจากวิกฤตขนาดแท้ แต่ก็ก็คงจะเป็นการไปซื้อมาตอนถูกมากถูกไหมคะอาจารย์
ตอนที่เทขายออกมาเลย ซื้อโดยไม่ต้องดูบ้านเลยสี่แสนกว่าหลัง
ค่ะ
บิลกรอสเข้าไปซื้อ Mortgage Backed Security และเขารู้ระบบซื้อปรากฏว่าในปีถัดมาเขากำไรไป
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในตลาดบอนด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่มันคือเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปขายให้ Federal Reserve
ค่ะ
ตอน Federal Reserve บอกว่าจะซื้อ Mortgage Backed Security ใน คิว อีสาม
ค่ะ แต่คือบิลกรอสนี่คือฉายา Bond King เลยค่ะอาจารย์ คือถ้าเราจะดู
ใช่ฮะ
วิธีการของ Bond King แล้วเรามาใช้กับคนเราที่เป็นเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยค่ะอาจารย์ เราจะทำกำไรขนาดนั้นได้เหรอคะอาจารย์คะ จังหวะดูตอนไหน แล้วก็คือวิธีการซื้อการขายเนี่ย เอ่อ มันควรต้องแพลนยังไง
ตอนนี้ตลาดในโลกมันเข้าถึงได้หมดเลย เข้าถึงได้หมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับ มันมีกองทุนเยอะมากนะฮะ ไม่งั้น BlackRock เขาจะบริหารเป็นเจ้าบริษัททั้งโลกเหรอฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เอาเงินคนอื่นมาบริหารใช่ไหมเฉพาะ
ค่ะ
shelf ของ BlackRock เนี่ยก็มีเกือบทุกอย่างแล้ว
ดังนั้นคือการซื้อสินทรัพย์ผ่านกองทุนในจังหวะที่ตลาด crash ตลาดกลัวหนักๆ เป็นทางเลือกที่เราควรจะพิจารณาถ้าเรารู้แล้วว่าระบบมันเป็นยังไง
ใช่
ต้องมาจากการศึกษาอย่างละเอียดก่อนนะคะ
อ่าแล้วอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าทางเทคโนโลยีจะมาใช่ไหมเราคุยคุยกับคุณกีตาร์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าดูสิบริษัทควอนตัมอย่าง D-Wave ขึ้นมาจาก
ค่ะ
สี่ห้า เหรียญใช่ไหมขึ้นมาจนเป็น
ค่ะ
สี่สิบ กว่าเหรียญเนี่ยภายในเวลาปีเดียวขึ้นมา สิบ เท่าอ่ะไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมา สิบ เท่าอย่างเงี้ย นี่คือเราเห็นเทรนด์
ค่ะ
ดังนั้นในมือของเทรนด์มันก็มี ในมือของ crisis มันก็มี
ค่ะ
ในอารมณ์ที่บอกว่าเราก็ไม่มีเงินพอที่จะซื้อมันทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันก็ return กลับมาในแบบนี้ครับ
ค่ะ อีกจุดหนึ่งคือทองคำค่ะ ปีนี้ทองคำคือ
ครับ
performance สุดยอดบวก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าก็ไม่วายว่าระหว่างปีเนี่ยก็ยังมีการโฟโม่ยังมีการติดดอยยังมีคนที่ซื้อแพงแล้วก็ไปขายถูกอยู่นะคะ
ครับ อืม อ่าฮะ
คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์คะ ทองคำในปีหน้าแล้วก็ในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นสุดยอด
เดี๋ยวเรา
asset หรือเปล่า
เรายังได้เห็นทองคำทองคำจะเป็นเบอร์หนึ่งในการที่เปลี่ยนผ่านช่วงเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าตอนนี้ทองคำมันขึ้นมาเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการไป back หนี้อเมริกา
ค่ะ
แล้วถ้ามันขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขนาดไหน แล้วถ้ามันใช้ทฤษฎีเดียวกัน นะฮะเราจะเห็นทองคำบาทละเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมเอาสั้นๆก่อนที่บาทละ
ค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน นี่ก่อนนะครับ
วันก่อนเห็น Next Station เจ็ดหมื่นห้าพัน ตอนนี้ไป แปดหมื่นห้าพัน แล้วเหรอคะอาจารย์
อันนั้นเอาแบบไม่ต้องตื่นเต้นครับ <laughs> แต่ที่เห็นที่เห็นคือน่าจะตรงนั้นแต่อาจจะเจอเรื่องค่าเงินหน่อยหนึ่งค่าเงินบาทอาจจะเห็นยี่สิบแปดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเห็นยี่สิบแปด
เงินบาทแข็งไปถึงยี่สิบแปด
น่าน่าจะเห็นประมาณนั้น
เพราะอะไรคะอาจารย์
ตอนนี้ดอลลาร์ต้องทำให้ตัวเองอ่อนค่าลงครับ
คือจากนโยบายของคุณทรัมป์
จากนโยบายของคุณทรัมป์ดังนั้นไม่เกี่ยวกับคริปโตไม่เกี่ยวกับเงินอะไรต่างๆเนี่ยนี่นโยบายของคุณทรัมป์อย่างเดียวที่จะต้องทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงเพราะจะต้องกลับไปเป็นประเทศที่ส่งออก ฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องบีบให้ของในอเมริกาแพงขึ้นเพื่อที่จะคุ้มพอที่จะตั้งโรงงานใหม่ในอเมริกา
ค่ะ
นั่นคือกลยุทธ์ระยะยาว
ค่ะ มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ